สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เข้าสู่ปีมะเสงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบการเงิน และเศรษฐกิจโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นดวงดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะส่งผลให้หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเปรียบเหมือนเป็นแสงสว่างที่ทุกคนรอคอย ได้เวลาเปิดอะคำพยากรณ์ดวงการเงินโชคลาภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย หมอช้างทศพรศรีตุลาปีนี้มีหกราศีที่เข้าวินชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาเช็คกันเลยราศีไหนกันบ้างราศีพฤษภ คนที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวที่ดีที่สุดยังคงสถิตอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องทั้งปีมีโอกาสได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ และมีการขยับขยายต่อยอดของเดิมไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และยังมีโอกาสได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจของตัวเองในปีนี้ด้วย และปีนี้ยังเป็นปีที่จะได้เปิดโลกกว้าง มีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นการเงิน อยู่ในช่วงปีที่ดวงโชคลาภจัดเต็ม การลงทุนที่มีความเสี่ยงโดดเด่น มีโอกาสได้เงินทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด และปีนี้จะมีโอกาสจะได้ต่อยอดทำธุรกิจใหม่ๆอีกด้วย ซึ่งปีนี้ดวงจะเหมาะกับธุรกิจประเภทอาหารการกินที่สุด อีกทั้งในส่วนของรายได้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินมากขึ้น และยังสามารถบริหารจัดการรายจ่ายต่างๆได้ดีราศีกรกฎ คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวส่งเสริมให้ราศีกรกฎเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในการทำงานของปีนี้ โดยเฉพาะงานอิสระจะส่งผลดีอย่างมาก แต่คงต้องใช้ความพยายามต่อสู้กันมากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก และจะผลิตออกออกผลเห็นถึงความสำเร็จที่ชัดเจนในช่วงครึ่งปีหลังแต่ปีนี้ต้องเตือน ให้ระวังการพูดการสื่อสารให้มากขึ้น ซึ่งการพูดตรงจนเกินไปจะส่งผลเสียได้ในชั่วพริบตาการเงิน มีจังหวะดวงที่ดีปัญหาหนี้สินต่างๆ จะมีทางออกและคลี่คลายจบลงในช่วงครึ่งปีแรก จะมีทั้งดวงการเงิน และโชคลาภที่ค่อนข้างดี และมีพลังมีเกณฑ์รายได้ที่ดีแต่ปัญหาของปีนี้คือรายได้จะเกิดความล่าช้ามีปัญหาในการเบิกจ่ายดังนั้นต้องวางแผนเตรียมการ รับมืออย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินก้อน ใหม่ตามมาราศีสิงห์คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนถึงแม้ดาวเสาร์ได้ย้ายออกจากดวงไปแล้ว แต่ยังมีพระราหูโคจรย้ายเข้ามาแทนที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดกลับส่งผลดี ด้วยซ้ำไปการงานในช่วงปีนี้ จะพบกับความสำเร็จความก้าวหน้ามากขึ้นผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนที่ดีด้วยปีนี้จะได้รับอิทธิพลจากพระราหูลักษณะงานด้านออนไลน์ และงานต่างประเทศจะส่งผลที่ดีมากแต่พระราหูก็มีด้านละบอ จึงควรหลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทา และสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดการเงินอยู่ในช่วงปีที่ค้นพบช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆมากขึ้น รวมถึงยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วยซึ่งราศีสิงห์จะติดอันดับราศีดวงเฮงประจำปีนี้ด้วย โดยเฉพาะโชคจากการลงทุนเสี่ยงๆและโชคด้านอสังหาริมทรัพย์จะมีความโดดเด่นอย่างมาก แต่ปีนี้มีเกณฑ์จะเกิดข้อขัดแย้งทางการเงินได้ง่าย ดังนั้นการมีเอกสารหรือหลักฐานยืนยันเป็นสิ่งสำคัญราศีกัน คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูได้ย้ายออกจากดวงแล้ว แต่ราศีกันยังต้องเจอกับดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาแทนที่ซึ่งจะส่งผลให้การงานจะต้องเจอกับภาระความรับผิดชอบที่หนักมากขึ้น ปีนี้ต้องเตือนเป็นพิเศษกับการลงทุนใหม่ๆมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลดังนั้นอย่าไว้ใจคนอื่น จนเกินไปพยายามดูแลตรวจสอบด้วยตัวเองให้มากที่สุดการเงินดวงดาวโชคลาภโดดเด่นไปตลอดทั้งปีมีเงินทองมากองตรงหน้าอย่างไม่คาดคิด หรือบางคนยังมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาร่วมด้วยถึงแม้กระแสดวงจะดีขึ้นแต่ต้องระวังใน เรื่องของทุกขลาภที่จะตามมาด้วยอาจจะมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือขอหยิบยืมเงิน และเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาต่างๆเข้ามากวนใจหรือมีคดีความฟ้องร้องกันตามมาได้ ราศีธนูคนที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดวงความช่วยเหลือโดดเด่นมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งผู้ใหญ่เจ้านายเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้าที่ช่วยเพิ่มยอดขายต่างๆการทำงาน จะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ดีขึ้นได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ๆ หรือมีสังคมใหม่ๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือถ้าอยากลงทุนเพิ่มเติมจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาดอวยการเงินปีนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นรวมถึงรายจ่ายในการทำมาหากินต่างๆด้วยถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุนเพื่อตัวเอง สำหรับรายได้ยังคงมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลายทางรวมถึงรายได้จากดวงโชคลาภด้วย แต่ต้องประมาณกำลังของตัวเองให้เหมาะสม ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ต้องอยู่ในความพอดีราศีกุม คนที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูโคจรเข้ามาเยือนราศีกุมส่งเสริมให้การทำงานมีพลังมากขึ้นหลายสิ่งที่ไม่เคยทำ จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่เป็นตัวแทนของพระราหูอย่างเช่นงานต่างประเทศการเดินทางไกลงานที่ต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆจะส่งผลดี ถือว่าอิทธิพลของพระราหูส่งผลดีต่อการทำงานอย่างมากขอแค่อย่าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือธุรกิจสีเทาเท่านั้นเองการเงินกุมเป็นราศีที่จะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินมีเกณฑ์รายได้ที่ดีขึ้นปีนี้ จะได้พบกับช่องทางทำมาหากินที่ดีมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ และยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วยสำหรับรายจ่ายต่างๆจะค่อยๆลดน้อยลงหนี้สินจะมีหนทางคลี่คลาย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ